สวัสดีครับ มื้อนี้พามาตัดลำมัน ลำมันงามงามครับปีนี้ เซียนตัดลำมัน มือยืนหนึ่ง มือยืนหนึ่งของบ้าน บ่แม่นของตำบลเด้ บ่แม่นของจังหวัด ตัดแต่มื้อละ 300 มัดเพิ่นว่า จักเพิ่นขี้คุยหรือจั่งใดล่ะ เบิ่งเอาโลด สงสัยสิขี้คุยอยู่ดอก เป็นตาได้อยู่บ่มื้อละ 300 มัด พันธุ์เป็นมันพันธุ์หยังน้อนี่ เป็นมันรวมบ่ พันธุ์หยังน้อมัน ฮะ
มันก็เออเลยหลาย มันสิหูมันเขาเจ้า โอ้
บางต้นก็เป็นพันธุ์ 72 ขวัญตางอน เพิ่นว่า บางลำก็บ่แม่น เพราะว่ามันเป็นมันที่ซื้อเข้ามานะ มันก็เลยกลายเป็นมันรวม บ่แม่นมันชนิดเดียว ลำมันมีแต่ลำใหญ่ๆ หัวนี่ก็สุดยอดคือกันเด้อครับ หัวนี่ก็ได้ ดินแตกเขิบออกเลย ดินก็ได้ โอ้ อุ้ย สุดยอด
ซ้ำนี่เอาบ่นี่ เอาอยู่บ่
ลำเพิ่นก็งามงาม ลำมันเพิ่น อันนี้มันเขาเจ้าเด้อครับ <laughs> มาขอลำมันเขาเจ้า ลำมันเจ้าของมันบ่งาม เพิ่นปลูกก็ถือว่าโอเคอยู่มันเพิ่น ลำสูง ลำสูงหัวก็มี หัวก็งาม บางสวนก็งามแต่ต้น บ่มีหัวก็มี อันนี้ของเพิ่นไคนะครับ หัวก็มี ลำก็งาม ก็เลยมาขอลำมันนำเพิ่น เอาไว้ปลูก
น้อยๆ เสียบ่ มันแก่อยู่เลยนี่
เวลาปลูกจั่งบ่ได้ซื้อนะ เพราะช่วงถึงฤดูกาลปลูกนี่ ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ มัน ลำมันนี่ บางหม่องก็ 3 บาท 4 บาท บางหม่องก็ 5 บาท เราก็เลยเตรียมการไว้ว่า เก็บไว้ก่อน ยามนั้นจั่งบ่ได้ซื้อ เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการผลิต ในการปลูก
อีหยัง 3 บาท 5 บาท คือบ่บอกลำละ
อ๋อ ลำละนะครับ ตกลำละ
ลำละ
บางหม่องก็ 3 บาท ลำละ 3 บาท 4 บาท บางหม่องก็ 5 บาท
ตอนนี้ลำละบาท ช่วงนี้ลำละบาท
ช่วงบ่แม่นฤดูกาลมันก็สิถูกแหน่ ลำละบาท ช่วงฤดูกาลปลูกนี่ บางเทื่อก็หายาก คนซื้อลำมันหลาย เพราะลำมันเจ้าของมันตายก็มีจั่งซี้ มันก็เลยเฮ็ดให้ลำมันมันแพง ตอนนี้เราก็เลยสิลดต้นทุนนี่มาเอานำเพิ่นไปไว้ปลูก ถึงฤดูกาลมาเราจั่งบ่ได้ซื้อ เราจั่งบ่ได้เสียเงินซื้อ การลดต้นทุนในการปลูก ครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พามาตัดลำมันซื่อๆ มื้อนี้ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามและรับชมทุกคนนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ